แบล็คเบอร์รี่จ้ะเพื่อนๆ ลมจ้ะวันนี้ลมหนาวจ้ะเพื่อนๆ ลมพัดปิ้ววิว หวาน นี่หวาน หวาน ใบไม้กำลัง อันนี้ออกมาจ้ะ กำลังงอกออกมาจ้ะเพื่อนๆ มาเดินออกกำลังกายจ้า ดูเพื่อนๆแอปเปิลก็ไม่มีคนกินเลยยายจะไปเก็บตรงไหนวะเนี่ย แอปเปิลจ้ะ หวานอยู่ด้วยเพื่อนๆ แอปเปิลอ่ะ โอ้ยยายเก็บเนี่ย ต่ำก็ไม่มี ต่ำๆคนมันเก็บหมดแล้วเพื่อนๆก็เลยมีแต่น่ะ สูงไหม ยายยื้อไม่ถึงไหม มันยื้อไม่ถึงไหมเพื่อนๆ เยอะเลย มันยื้อไม่ถึง นั่นแหละ เดินออกกำลังกายผักกำลังขึ้นเต็มเลยค่ะเพื่อนๆดูคนตกปลาก็อยู่นู้น ฝนตกเลยเนี่ย ฝนตกพลอยๆจ้ะมาเดินดูแอปเปิลเนาะ ดูมากเลยเพื่อนๆ เดินออกกำลังกายเนาะ นี่แหละเพื่อนๆ อยู่เมืองนอกก็เท่านี้แหละเพื่อนๆ ไม่เดินก็ไม่ได้คลิป ฝนตกพรำๆจ้ะอากาศเย็น อากาศเย็นจ้ะ เพราะอยู่นี่มันธรรมดาเนาะเพื่อนๆ ก็ ไอ้นี่เขาก็เริ่มเหี่ยวลงแล้วเนาะ แบล็คเบอรี่ นู่นหงป่าอยู่นั่น แบล็คเบอรี่ แบล็คเบอรี่เขาก็ร่วงหล่นแล้วเพื่อนๆ เหี่ยวหมดแล้วเห็นปะ เห็นไหม เหี่ยวหมดแล้ว มีเป็นบางลูกเนี่ย ที่มันทีหลัง ไม่มีแล้วล่ะจ้ะ มันเหี่ยวหมดละ ก็รอเก็บปีหน้าจ้ะ ปีหน้า ปีนี้หมดละ ปีนี้หมดแล้ว ไม่มีแล้วจ้ะ ไม่มีแล้ว เปรี้ยว เหี่ยวมาแล้วเพื่อนเพื่อน นู่นเป็ดอยู่น้ำนะ มันชิมนี่แกก็ไปแล้วเด้อเพื่อนๆ ฝนตกแล้วจ้ะ ฝนตกปล่อยๆ ก็จะเก็บกันทีก็ ปีหน้าแล้วเด้อ ฝนตกมาเดินออกกำลังกาย วิ่งหนีฝนไม่ได้ก็เดินตากฝนนี่แหละเพื่อนๆ ฝนตก ฝนตกเด้อ ฝนตกปล่อยๆจ้ะ อ้าวตกหนักละ นี่แหละ ถ้าหน้าฝนเราจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้คลิปเดินข้างนอกกันอีกแล้วเพื่อนๆ คงยากอ่ะ นู่นแหละจนถึงเดือน 5ถึงจะได้คลิปเดินข้างนอกอีกถึงจะได้ตะวัน เที่ยงคืนอีก ตอนนี้ก็เริ่มมืดลงมืดลง ต่อไปก็บ่าย 2เขาก็ไม่มีตะวัน แล้วจ้ะก็ตะวันก็เริ่มมืด ถ้าเป็น summer ก็ตะวันก็จะอยู่ถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนเนาะเพื่อนๆจ้า แต่ตอนหน้าหนาวนี่ตะวันบ่าย 2 โมงที่นี่ก็ประมาณตี 1ตี 2บ้านเราเนาะ ก็ ตะวันเขาก็ลงแล้วค่ะ เหมือนหน้าร้อนบ้านเราน่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye เด้อเพื่อนๆ bye bye นี่จ้ะ